สวัสดีค่ะเพื่อนๆ <coughs> วันนี้ ก็เป็นวันที่ดีอีกวันหนึ่งนะคะ ก็คือ ติดตาม พ่อพลาย ศักดิ์สุรินทร์ วันสองวันต่อกันแล้ว ก็คือดีใจ ที่พลายเขาได้รับการรักษา และได้รับการดูแลที่ดี แล้วก็สัญญาณตอบรับ จากพ่อพลายก็ ดีมากๆ พ่อพลายอารมณ์ดี ร้องแปลนแปลนคือแบบ คือมันปลื้มใจอ่ะ มันปลื้มใจ มันภูมิใจอ่ะ คือเราเห็นเขาแบบว่า ไม่รู้สิ มันตื้นตันใจอ่ะเนาะ เขายังไงเขาก็คือชีวิตหนึ่งอ่ะ ชีวิตที่แบบว่า มีความรู้สึกเหมือนกันกับเราอ่ะ ถ้าเรามีความเมตตา เขา ก็จะแบบเขารับรู้ได้อ่ะ ตอนนี้ก็คือแบบโดนพ่อพลายศักดิ์สุรินทร์ตกไปแล้ว ตกหลุมรักเธอเข้าให้แล้ว <laughs> รักมาก เมื่อก่อนเนี้ยตกหลุมรัก บัวบานเป็นช้างที่อยู่ที่สุรินทร์ค่ะ ตอนนั้นดูทุกวันคือติดมาก ติดมากๆค่ะ แล้วช่วงนี้มาติดตามข่าวการเมืองก็เลยไม่ได้ไปดู บัวบานเลย ป่านนี้คงโตเป็นหนุ่มแล้ว แล้วก็กลับมา หลงรักช้างอีกครั้งก็คือ พ่อพลายศักดิ์สุรินทร์ ตอนนี้ก็ fever ค่ะ <laughs> ไม่รู้คิดว่าคนไทยก็คงอิ่มเอม เรื่องนี้กันนะคะ แต่ส่วนเรื่องการเมืองนั้นก็คือ ก็อาจจะถูกใจหลายฝ่าย แล้วก็อาจจะไม่ถูกใจหลายฝ่าย ตอนนี้มารีก็คงไม่มีความคิดเห็นใดๆ เพราะว่า คือมันเราดูไม่ออกว่ามันจะออกหัวออกก้อยออกยังไง แต่ว่าในใจของ Mali นี้ Mali ทำใจพร้อมที่จะ รับเรื่องร้ายๆเกี่ยวกับคุณพิธาเอาไว้อยู่แล้ว เพราะว่า Mali คิดว่ายังไงเสีย เขาไม่ให้คุณพิธาผ่านแน่นอน เนื่องด้วยหลายอย่าง ก็คงไม่ต้องพูดนะคะ แต่ว่าก็ให้กำลังใจคุณพิธา ถ้าเขาไม่ตัดสิทธิ์อะไรเราก็ดี เพราะว่าครั้งต่อไปเราชนะแน่นอน ก็ถือว่าอันนี้คือประสบการณ์ ปีหนึ่งปีหนึ่งมันเร็วค่ะ เร็วนิดเดียว คือเราทำใจแล้วสร้างความเข้มแข็ง แล้วก็ สร้างพลัง สำหรับสมัยต่อไป เพราะว่าถ้าสมัยต่อไปแลนสไลด์ก็ไม่มีใครว่าอะไรเราได้ อีกอย่างนึงคุณพิธาอายุน้อย คุณพิธายังมีโอกาสที่จะเติบโตได้อีกเยอะ แต่คนอื่นน่ะหมดแล้ว ไม่เติบโตไม่ได้อีกแล้ว เพราะว่า แก่แล้ว ค่ะ เพราะฉะนั้น ถ้าคุณพิธาไม่ได้เป็นครั้งนี้ Mali ก็ไม่ได้เสียใจขออย่างเดียว ถ้าเรา คือขออย่างเดียว อย่าให้เขา ให้อะไรร้ายๆมากไปกว่านี้ อย่าตัดสิทธิ์อย่าอะไร ขอให้คุณพิธาได้ยังมีโอกาสเล่นการเมืองต่อไป คืออย่างน้อยเราบ่มเพาะเอาประสบการณ์รอสมัยหน้ามันก็ไม่สายค่ะ เพราะอายุนิดเดียวเอง ยังหนุ่มอยู่เลย ก็คือ เห็นคุณพิธาก็เท่ากับเห็นน้องชายคนหนึ่งนะคะ ก็ให้กำลังใจค่ะ ให้กำลังใจนะคะ ตอนนี้ก็ ยังไงก็ดูแลครอบครัวนะคะ อย่างน้อยก็เป็นหลักให้น้องพี่พิมพ์ไปก่อนก็ได้ คือถ้าเราดันมากๆ ความอิจฉาริษยามันจะทำลายครอบครัวของเรา เพราะฉะนั้นคุณพิธาก็มีแค่น้องพี่พิมพ์คนเดียว อยากให้เข้มแข็ง ถึงเราจะผิดหวังครั้งนี้ เราไม่เสียใจค่ะ เพราะว่าแค่4 ปี 4 ปีคุณพิธาก็แค่อายุ 46 เอง ก็ยังหนุ่มอยู่เลย ก็ให้กำลังใจน้องชายคนนี้นะคะ คือ ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น Mali ไม่รู้หรอก แต่ Mali มองเอาไว้คือเผื่อใจเอาไว้ แล้วก็อยากให้กำลังใจคุณพิธา เราอย่าไปดัน เราไม่ดัน แต่เราเก็บสะสมประสบการณ์ รวบรวมพลังงาน แล้วก็เก็บมวลชนของเราเอาไว้ 4 ปีไวเหมือนโกหก บางทีโครงงานอะไรยังไม่ได้ทำเลย 4 ปีหมดเวลาละ ตอนนั้นแหละ คุณจะพังอาจกลับมาอย่างเข้มแข็ง เพราะว่ายังไงอ่ะ มันไม่สายสำหรับเรา อายุเราได้ค่ะ อายุเรายังได้ คือเราถ้าเรา control อะไรไม่ได้ คือใจของ Mali ไม่อยากให้มีการ แบบว่าไปลุยหรือไปอะไร เพราะว่าการที่เราไปลุยเราก็ไม่รู้ว่าเราจะเป็นผู้นำเขา ถ้าเรานำเขาไป สิ่งที่จะพ่วงตามมาคือเราพาเขาไปทำอะไร ใช่ เพราะเราไม่มีกองกำลัง แล้วอีกอย่างหนึ่งคนที่เขาจะมาเสียสละหรือว่ามาลงถนนให้เราได้ทุกวัน มันก็เป็นไปไม่ได้ เพราะทุกคนต้องทำมาหากิน ตอนนี้เศรษฐกิจมันรัด อดอยากปากแห้งกัน เพราะฉะนั้นจะทิ้งงานไปวันสองวันมันก็ลำบาก คือมันไม่เหมือนเมื่อก่อน เมื่อก่อนที่เสื้อแดงมาเยอะ เพราะว่าต่างจังหวัด เขาเป็นเกษตรกร เขาเก็บเกี่ยวแล้วเขามาได้เป็นเดือนๆ คิดให้รอบคอบนะคะ อยากให้คุณพิธาคิด ถ้าเขา <coughs> ไม่ คือเขาปิดกั้นเรา ถ้าเขาปิดกั้นเรา เราก็ยังมีโอกาสทำงานเป็นฝ่ายรัฐบาล เราไม่ต้องเสียใจค่ะ เรายังทำงานในฝ่ายรัฐบาล เป็นรัฐบาลได้อยู่ รัฐบาลร่วม ทำงานไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ สร้างผลงาน แล้วก็ สร้างกำลังใจให้กับ แรงเชียร์ของเรา FC ของเรา ให้เพื่อที่จะพังงานในสมัยต่อไป เพราะว่าอายุแค่นี้ ยังรอได้ค่ะ อย่าเสียใจนะคะ เพราะว่า ถึงยังไง เรามีโอกาสมากกว่าคนรุ่นเก่าเขา คนรุ่นเก่าสมัยนี้สมัยต่อไปก็ไม่ไหวแล้วค่ะ <laughs> งอมละ แทบจะคลานไปละ ไม่ไหวแล้วค่ะ สู้นะคะ สู้ให้กำลังใจทุกคน Mali อยากให้ออกมาในลักษณะที่แบบ ไม่ให้มีใครสูญเสียฝ่าย เพราะว่าถ้าเกิดการลงถนนหรืออะไร คนที่เสียหายที่สุดก็คือประชาชน เสียหายมาก ไม่อยากให้เป็นแบบนั้น ไม่อยากให้ตัดสินกันด้วยกำลัง เพราะเมื่อก่อนอย่างน้อยเราอยู่ภายใต้เผด็จการมาตั้ง9ปีเกือบ10ปี เรายัง กัดฟันสู้ขึ้นมาได้ จนเราได้รับความนิยมสูงสุด แต่มันยังไม่สุดไง แต่ถ้าเรามีโอกาสทำงาน ถึงไม่ได้เป็นนายก แต่เราเป็นพรรคร่วม เราก็ยังมีโอกาสเห็นการทำงานอยู่ภายใน Mali ว่า ครั้งต่อไปอ่ะ มันเป็นของเราแน่นอน คือช้าหน่อย แต่มันมั่นคงนะคะ ให้กำลังใจคุณพิธา เราไม่ได้ยอมแพ้ค่ะ แต่เรา สะสมประสบการณ์ เรารับมีดอยู่ โอเคนะคะ คือถึงแม้เราจะผิดหวัง แต่เราก็อย่าเสียใจนะคะ ไม่ว่าฝ่ายไหนทั้งนั้นอย่าเสียใจ อย่าทะเลาะกันเลย อย่างน้อยเราก็ยังต้องมองหน้ากันอีกต่อไป เราต้องใช้ชีวิตร่วมกัน ซื้อขายแลกเปลี่ยนกัน พูดคุยกัน บางคนเป็นเพื่อนกันด้วยซ้ำ อย่าตัดรอนกันด้วยเรื่องแบบนี้ เพราะของแบบนี้การเมืองมันก็อย่างนี้แหละค่ะ พลิกไปพลิกมา ถ้าเรามองให้มันเป็นเรื่องเกม หรือว่าเรื่องอะไรที่มันสามารถ พลิกผันกลับมาเป็นผู้นำผู้ตามอะไรได้ นี่มันจะทำให้ชีวิตเรา มีสีสันขึ้น อย่าซีเรียสนะคะ Mali ปรงนานแล้วค่ะเรื่องแบบนี้ ตอนนี้ Mali หัวใจอยู่ที่พ่อพายศักดิ์สุรินทร์ค่ะ โดนตก ไปนานแล้ว รักเลยค่ะ ตอนนี้ตกหลุมรักพ่อพาย โอเคนะคะ เพื่อนๆวันนี้อาหาร เช้าของ Mali ก็จะง่ายๆหน่อยนะคะ วันนี้ก็เป็นพวก ไส้กรอกนะคะ ไส้กรอกกุนเชียงหมูยอทอดไข่ดาว คือทานง่ายๆ แล้วก็เป็นโกโก้เย็น อยากทานโกโก้ค่ะวันนี้ เป็นโกโก้เย็นนะคะ เพื่อนๆลองดูซิ ว่าวันนี้เพื่อนๆทานอะไรกันบ้างเอ่ย แล้วเดี๋ยวมีอะไรก็ Mali ก็จะมาพูดคุยกับเพื่อนบ่อยๆนะคะ ขอทานข้าวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ